ที่เที่ยวที่แรกของเรานะคะก็คือสะพานแขวนกระจกแก้วรูปเพชรค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจอร์เจียนะคะ สะพานนี้เป็นสะพานที่ทอดข้ามระหว่างหุบเขาดาดบาชีทำจากโครงสร้างเหล็กกล้าและกระจกค่ะสำหรับจุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตรงกลางของสะพานค่ะ มีกระจกรูปเพชรที่ผ่านการเจียระไนแล้วนะคะ จะสามารถมองวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะขับผ่านเส้นทางออฟโรดหรือถนนลูกรังนะคะ ที่มีรถผ่านเพียงแค่สี่คันค่ะ สองคันนั้นเป็นรถทหารอีกคันนึงเป็นรถชาวบ้าน ส่วนอีกคันเป็นรถติดลมอยู่นะคะ เมื่อเราดูจากแผนที่เบื้องหน้าเรานะคะ เป็นประเทศอาเซอร์ไบจันค่ะ และเราก็เกือบหลงขับรถข้ามชายแดนไปยังอาเซอร์ไบจันแล้วค่ะ เราก็ขับรถต่อไปนะคะ และได้พบเจอกับวิวนี้ค่ะ ที่นี่คือประเทศจอร์เจียนะคะ ซึ่งธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับโมนะคะ โมให้คะแนนเต็มสิบไม่หักเลยค่ะ รู้สึกหลงรักธรรมชาติของประเทศนี้มากๆเลยค่ะ ภูเขาสีรุ้งแห่งจอร์เจียค่ะ วิวที่นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับภูเขาสีรุ้งนี้ค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องความงดงามตามธรรมชาตินะคะ ภูเขาบริเวณนี้จะมีลักษณะคล้ายรุ้ง ซึ่งเกิดจากการตกตะกอนของแร่ธาตุทั่วบริเวณนั้นค่ะ ที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ โมจะพาทุกคนเข้าไปชมโบสถ์ที่เป็นข้อพิพาทเรื่องพรมแดนนะคะ ระหว่างอาเซอร์ไบจันกับจอร์เจียค่ะ ซึ่งปัญหาคือในสมัยโซเวียตนะคะ พรมแดนของทั้งสองถูกวางไว้ตรงกลางของอารามนี้ บนยอดอารามนี้สามารถมองเห็นอาเซอร์ไบจันได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย ไมล์เลยค่ะ ทำให้ยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้นะคะ เราตื่นมาที่เมืองทบิลิซีค่ะ แล้วก็กับอากาศที่ สิบสาม องศาค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาที่เกือบ เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ บรรยากาศในเมืองยังคงมืดอยู่เลยค่ะ สำหรับแผนการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ ที่แรกก็คือสะพานเพชรค่ะ โดยเราจะขับรถไปจากเมืองทบิลิซีไปยังสะพานเพชรนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ในการขับรถที่ขับไปสะพานเพชรนี้นะคะ ทางส่วนใหญ่โดยรวมแล้วค่ะ ขับสบายค่ะ จะคล้ายๆกับทางขึ้นดอยอินทนนท์ หรือว่าขับรถจากเชียงใหม่ไปปายค่ะ เส้นทางจะประมาณนี้ค่ะ สำหรับวิวริมข้างทางนี้นะคะ เราเจอทั้งภูเขาที่มีใบไม้เปลี่ยนสี พื้นที่ราบสูงส่วนใหญ่จะเป็นต้นหญ้าสีเหลืองๆขึ้นมา ถนนหนทางที่คดเคี้ยว แต่เมื่อมองไปก็รู้สึกว่าสวยไปอีกแบบค่ะ และเราก็เจอฝูงวัวของชาวบ้าน แล้วก็มีชาวบ้านต้อนวัวเพื่อไปไหนสักที่ เราขับรถผ่านเจอฝูงแกะด้วยค่ะ มันอาจจะเป็นเสน่ห์ของประเทศนี้ก็ได้นะคะ มาถึงแล้วค่ะ สะพานแขวนกระจกแก้วรูปเพชรหรือ Diamond Bridge นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจอร์เจียค่ะ สะพานนี้นะคะ เป็นสะพานแขวนที่ทอดข้ามระหว่างหุบเขาดาดบาชิ ที่มีความยาว สองร้อยสี่สิบ เมตร สูงจากพื้นเบื้องล่างราว สองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ โดยโครงสะพานนะคะ ทำจากเหล็กกล้าและมีกระจกพร้อมด้วยพร้อมจุดชมวิวค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็มาซื้อตั๋วกันก่อนเลยค่ะ สำหรับวันที่เรามานะคะ ค่าตั๋วก็คือ สี่สิบเก้า ลาลีค่ะ ไปค่ะ เข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับทางเดินเข้าเนี่ยดูค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยล่ะค่ะ สะพานแห่งนี้นะคะ ใช้เวลาก่อสร้างนาน สาม ปีค่ะ มีมูลค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ สร้างอยู่บนจุดสูงสุดของหน้าผาค่ะ ทำให้สะพานแห่งนี้นะคะ เป็นสะพานแขวนที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้ค่ะ และกำลังรอบันทึกอย่างเป็นทางการสำหรับ Guinness World Record ด้วยค่ะ พื้นของตัวสะพานนะคะ มีลักษณะเป็นกระจกใสค่ะ สามารถมองทะลุลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อมองลงไปด้านล่างนะคะ ก็จะรู้สึกขาสั่นนิดๆอะค่ะ สำหรับวิวเมื่ออยู่บนสะพานที่นี่นะคะ ก็สวยงามมากๆเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ แล้วก็มีหน้าผาค่ะ ตรงกลางคริสตัลนะคะ ก็จะมีร้านคาเฟ่ค่ะ มีร้านให้เราได้นั่งจิบไวน์ชมวิวฟินกันเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงจุดด้านจุดด้านล่างสุดของคริสตัลค่ะ เมื่อลงมาด้านล่างนะคะ เราก็มานอนชมวิวค่ะ แล้วก็มานั่งชมวิวนะคะ อยู่ด้านล่างนี่แหละค่ะ เพราะค่าเข้าแอบแพงนิดนึง เดี๋ยวไม่คุ้มค่า และจากในกล้องของเรานะคะ จะเป็นกระจกที่สะท้อนไฟค่ะ เมื่อเราอัดวิดีโอมานะคะ ก็จะดูไม่ค่อยสวย ต้องบอกว่าถ้ามาดูสถานที่จริงเนี่ย ก็จะสวยกว่าในวิดีโอของเราแน่นอนค่ะ สำหรับจุดชมวิวรูปเพชรนะคะ จะเป็นมุมที่ดีที่สุดเลยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะได้เห็นธรรมชาติของหุบเขาแบบพาโนรามานะคะ และก่อนกลับนะคะ ก็มีมินิมาร์ทให้เราได้เติมพลังเพื่อไปเที่ยวยังสถานที่ถัดไปต่อได้อีกค่ะ และที่ถัดมาของเราที่เราจะเดินทางไปวันนี้นะคะ ก็คือวัดถ้ำดาวิดการีจาค่ะ หรือว่าอารามยูดาบโนนะคะ ประเทศจอร์เจียค่ะ จาก Google Map นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ จากสะพานเพชรไปสู่สถานที่ถัดไปนะคะ และในระหว่างนี้ก็จะมีเส้นทางออฟโรดหรือเป็นเส้นทางลูกรังในภาษาบ้านเรา มันทำให้เราใช้เวลามากขึ้นโดยใช้เวลาไปทั้งหมดเกือบ สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ออกเดินทางกันเลยค่ะ และเช่นเคยค่ะ โมจะเก็บวิวสวยๆของเส้นทางที่เราขับผ่าน มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ และเราก็ขับรถมาถึงเส้นทางออฟโรดหรือเป็นเส้นทางลูกรังแล้วค่ะ เรารู้โดยเซนส์เลยนะคะว่าการผจญภัยของเราได้เริ่มขึ้นอีกครั้งค่ะ รถคันแรกนะคะ เราเจอเมื่อเราอยู่ทางเข้าค่ะ เป็นรถชาวบ้านค่ะ ที่ขับสวนทางกับเราไป แต่ว่ามาคนละทางกับที่เราจะไปนะคะ เมื่อเจอทางแยกทุกครั้งนะคะ ก็อาจจะมีถกเถียงกันบ้างเล็กน้อยค่ะ ระหว่างคนขับและคนนั่งข้างๆตลอดค่ะ ว่าจะไปทางไหน อีกคนนึงเป็น Google Map แบบออนไลน์ที่สัญญาณไม่ค่อยเสถียร กับคนขับที่ใช้ Google Map แบบออฟไลน์ ก็ถือว่าเป็นสีสันของทริปนี้ไปแล้วกันนะคะ และเราก็ขับรถยาวๆไปนะคะ ในเส้นทางลูกรังของจอร์เจียค่ะ และเราก็ขับรถตาม จี พี เอส มาเจอทางแยกอีกแล้วค่ะ จี พี เอส ออฟไลน์ให้ไปอีกทางแบบออนไลน์ที่ไม่ค่อยเสถียรก็ให้ไปอีกทางนะคะ แต่ดูจากเส้นทางล้อรถแล้ว ถนนที่เหมือนจะไปทางขวามากกว่าเราก็เลือกไปทางนั้นค่ะ และเราก็เห็นป้อมด้านหน้า แต่ไม่ใช่ป้อม ดอท เอ นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นป้อมทหารมากกว่าค่ะ เกือบจะเข้าตีแล้วเชียวค่ะ เมื่อเรามองไปที่เบื้องหน้านะคะ เราก็จะเห็นป้อมหอคอยค่ะ มีรั้วลวดหนามและแท่งบาริเออร์วางอยู่เป็นกำแพงโดยรอบ และเนื่องจากเราดูหนังทหารกันบ่อยนะคะ เราเลยคิดว่าที่นี่มันน่าจะเป็นเขตพื้นที่ของตำรวจหรือทหารชายแดนแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าอีกฝั่งดูจาก Google Map แล้วนะคะ คือพื้นที่ของอาเซอร์ไบจันแล้วค่ะ เราเลยรีบหันรถกลับไปอีกทางเลยค่ะ เราก็ยังคงขับรถเลียบพรมแดนติดต่ออาเซอร์ไบจันกับจอร์เจียต่อไปนะคะ และในเส้นทาง off-road ของเรานี้ค่ะ ในระหว่างทางเราก็พบกับวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ
มีที่วิ่งเล่นเยอะเลยน้อง
สวัสดีทุกคน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวนี้ขอหมวกดีกว่า ขอหมวกมันไม่
ไม่เอามาหม่วงนู้น
ไหนหมวกไหน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอตรงนี้
รู้สึกว่าแอบหลงรักธรรมชาติของประเทศนี้จริงๆเลยค่ะ และข้อดีอย่างหนึ่งนะคะของการขับรถไปเที่ยวด้วยตัวเองค่ะ ก็คือเจอวิวที่ไหนสวยเราก็จอดแวะสถานที่เที่ยวได้ตลอดทางเลยค่ะ ยิ่งเรามองในมุมสูงนะคะ ยิ่งสวยงามมากกว่าสิ่งที่ตาเห็นเข้าไปอีกค่ะ ที่นี่นับว่าเป็นวิวหลักล้านจริงๆค่ะ แค่ได้มาเห็นก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ที่ได้มาที่นี่ค่ะ และเราก็ผ่านป้อมหินที่ดูแข็งแรงของทหาร อาจจะเคยเอาไว้ใช้ยิงต่อสู้กันเลยค่ะ ธรรมชาติเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนะคะ มันทำให้เราลืมความกังวลใดๆ เมื่อเรามาเห็นธรรมชาติที่สวยงามเช่นนี้ค่ะ และเราก็ขับรถต่อไปเจอรถคันที่สองค่ะ ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เจอเพื่อนร่วมทาง และรถคันที่สองนี้นะคะ เป็นรถทหารค่ะ เราดูจากชุดที่เขาใส่นะคะ แล้วก็ขับวนๆอยู่นอกเส้นทางเดินรถค่ะ และเราก็คิดกันไปว่าอาจจะเป็นรถขับลาดตระเวนหรือเปล่า หรือว่าเขามาขับรถเล่น หรือน่าจะฝึกขับรถไหม แล้วเขาจะขับรถหรือทำอะไรกันแน่ และเราก็ขับรถกันต่อไปอีกค่ะ ในเส้นทางที่ยังคงเป็นถนนลูกรังนะคะ แล้วก็มาเจอรถคันที่สามนะคะ ที่กำลังติดหล่มโคลนอยู่ค่ะ ซึ่งโมมองเข้าไปด้านในรถนะคะ ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ และถนนก็เป็นร่องนะคะ ถ้าขับรถแล้วเนี่ย ล้อตกถนนขึ้นมาคงจะเป็นเหมือนรถคันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้โมเริ่มใจคอไม่ดีแล้วค่ะ แล้วโมก็ถามพี่หนึ่งตลอดเลยค่ะ ว่าเราจะไปได้ไหม จะไปได้เหรอ โมกังวลมากๆค่ะ แต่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 นะคะ พี่หนึ่งก็เป็นคนขับใจกล้าค่ะ เขาเลือกที่จะไปต่อนะคะ และในระหว่างทางนะคะ พี่หนึ่งคนขับค่ะ ก็บอกว่าถ้าหากว่าเขาได้รีวิวเส้นทางมาสักนิดนะคะ เราคงไม่ได้มาเส้นทางสายนี้กันค่ะ และเราก็เจอรถคันที่สี่ค่ะ ทำให้โมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่เมื่อขับเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ก็ถึงแม้จะเป็นรถสิบล้อนะคะ แต่เป็นสิบล้อที่เป็นรถทหารอีกแล้วค่ะ แล้วเขาก็โบกปืนทักทาย เฮ้ย ไม่ใช่โบกมือทักทายค่ะ และบีบแตรให้เราทีนึงนะคะ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าในความหมายของการบีบแตรของเขาคือทักทาย หรือว่าบอกว่าอย่ามาที่นี่ และในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงเส้นทางถนนลาดยางแล้วค่ะ โล่งใจกันไปค่ะ จากเส้นทางออฟโรดนะคะ เราขับรถกันต่อกันมาอีกประมาณ เจ็ดกิโลเมตร ก็ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วล่ะค่ะ การที่ไม่ได้รีวิวเส้นทางมาก่อน ก็กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายนะคะ แต่ว่าในความโชคร้ายก็คงเป็นความตื่นเต้น ที่เราไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าสำหรับเส้นทางออฟโรดเนี่ยจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ส่วนในความโชคร้ายของเราก็ยังมีความโชคดีที่เส้นทางมีความแปลกตาและความสวยงามโดยเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
เราถึงแล้วค่ะ เทือกเขาสีรุ้งค่ะ
จุดนี้เป็นจุดชมวิวภูเขาสายรุ้งของจอร์เจีย หรือ Rainbow Mountain นะคะ เทือกเขาสายรุ้งเป็นกึ่งทะเลทรายของจอร์เจียค่ะ โดยตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนอาเซอร์ไบจันนะคะ โดยผู้ที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทริปทัวร์หรือมาปีนเขาเป็นต้นค่ะ สำหรับภูเขาสีรุ้งนี้นะคะ ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความงดงามตามธรรมชาติค่ะ มีลักษณะคล้ายรุ้งซึ่งเกิดจากการตกตะกอนของแร่ธาตุทั่วบริเวณนั้น เราแนะนำนะคะ หากท่านใดต้องการมาไม่ควรมาช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะหิมะจะปกคลุมให้เรามองไม่เห็นภูเขาสีรุ้งค่ะ และเราก็ไม่รู้ว่าจะเก็บวิดีโอยังไงนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสวยงามเหมือนอย่างที่ตาเราเห็นค่ะ เพราะในสถานที่จริงนะคะ สวยกว่าในกล้องหลายเท่ามากๆเลยค่ะ เมื่อเรามองจากภาพมุมสูงนะคะ ยิ่งเห็นความสวยงามของภูเขาสายรุ้งนี้ค่ะ นับว่าเป็นสถานที่ที่ควรมาสักครั้งในชีวิตจริงๆค่ะ เราก็จะเดินต่อขึ้นไปชมโบสถ์ถ้ำดาวิการีจากับจุดชมวิวภูเขาสายรุ้งอีกจุดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมภูเขาสีรุ้งด้านบนกันค่ะ ไปค่ะ
และสถานที่นี้นะคะยังคงเป็นสถานที่สำหรับความขัดแย้งระหว่างจอร์เจียและอาเซอร์ไบจัน ปัญหาคือในสมัยโซเวียต พรมแดนของทั้งสองประเทศถูกวางไว้ตรงกลางของอารามนี้ จากบนยอดเขาอารามนี้นะคะ สามารถมองเห็นอาเซอร์ไบจันได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย ไมล์ในทิศต่างๆ และอารามนี้ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวจอร์เจียทุกคนด้วยค่ะ และฝั่งนี้นะคะยังอยู่ในประเทศของจอร์เจียค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปชมได้นะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ เราไม่สามารถเข้าไปชมด้านในได้ค่ะ สำหรับวัดถ้ำนี้นะคะ เป็นอารามออร์โธดอกซ์ในภูมิภาคคาเคติค่ะ ตั้งอยู่ติดกับอาเซอร์ไบจันนะคะ นักบุญเดวิดภิกษุชาวอัสซีเรียนะคะ ได้ก่อตั้งอารามนี้ขึ้นในทศวรรษที่ หก ค่ะ และได้มีการขยายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษต่อมานะคะ สภาพภูมิประเทศของที่นี่นะคะ เป็นกึ่งทะเลทรายค่ะ ทะเลทรายไม่ใช่ทะเลทรายที่มีหาดทรายนะคะ แต่เป็นพื้นที่ราบกว้างใหญ่ค่ะ และจุดนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่เราจะเห็นเทือกเขาสีรุ้งได้สุดลูกหูลูกตากันเลยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับวิวด้านล่างแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเห็นได้กว้างกว่าจุดด้านล่าง เพราะจุดชมวิวนี้อยู่สูงกว่าด้านล่างค่ะ ถ้าใครได้มาแล้วโมแนะนำว่าควรขึ้นมาชมวิวด้านบนด้วยนะคะ และเมื่อเราชมวิวของภูเขาสายรุ้งกันแบบเต็มอิ่มแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปชมอารามของถ้ำดาวิการีจากันแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวโมจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่าอารามที่เป็นถ้ำเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็รู้สึกถึงความเงียบสงบของสถานที่นี้จริงๆกันเลยค่ะ และสำหรับอารามนี้นะคะ เป็นอารามที่สวยแปลกตามากๆค่ะ โดยสร้างมาจากถ้ำ หิน และอิฐที่มีสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการใช้งานอยู่จริงๆด้วยค่ะ มีนักบวชอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆค่ะ
ค่ะ และโบสถ์นี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างพรมแดนอาเซอร์ไบจันกับจอร์เจียนะคะ
อารามนี้ตั้งอยู่บนภูเขานะคะ มีประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะ กฎข้อห้ามของที่นี่นะคะ ก็คือสามารถถ่ายรูปได้ค่ะ แต่ห้ามคุยกันนะคะ เพราะว่ายังมีพระสงฆ์อาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ เมื่อเห็นจากสถานที่แล้วนะคะ รู้สึกได้ถึงพระสงฆ์ที่อยู่ที่นี่ ใช้ชีวิตเรียบง่ายจริงๆค่ะ สะพานที่ใช้เดินบางส่วนนะคะ ก็ยังเป็นสะพานไม้เก่าๆอยู่ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะ ก็เป็นอุโมงค์ เป็นทางที่ใช้สำหรับเดินลงไปด้านล่างค่ะตรงนี้จะเป็นหลุมฝังศพของผู้ก่อตั้งที่นี่ค่ะ และโบสถ์นี้เป็นโบสถ์นะคะ ที่โมรู้สึกประทับใจอีกโบสถ์หนึ่งของจอร์เจียเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งนะคะ ก็จะแวะมาที่โบสถ์นี้ค่ะแผนของวันนี้อาจจะยังมีต่อนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าเวลาของเรามีจำกัดค่ะ และเมื่อตะวันลับขอบฟ้า เราก็คงต้องขอจบคลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
Lost up Mulholland Drive. Steady cruising that I five. Get ready. Lost up Mulholland Drive. Steady cruising that I five. Get ready. Lost up Mulholland Drive.